ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะและวันนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับทำไมพี่ถึงมาแบบว่าทำคลิปแบบนี้นะครับเนาะก็คือหลายๆคนคงงงนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่น่าติดตามกว่าเกมนะครับเนาะเรียกได้ว่าพักเกมกันก่อนนะครับเนาะส่วนตั้งค่าพี่แจกวันพรุ่งนี้นะครับเนาะตอนเช้านะครับเข้ามาเอากันด้วยนะครับแต่วันนี้พักเกมกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะ cristiano โรนัลโดนะครับเนาะเรียกได้ว่า กลับมานะครับเนาะเรียกได้ว่า comeback กลับมาในวงการ YouTube นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อก่อนไม่เคยมีช่องของ cristiano โรนัลโดเลยนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเนาะ cristiano นะครับเนาะหรือว่าโรนัลโดนะครับได้สร้างช่องของตัวเองขึ้นมานะครับเนาะและที่สำคัญนะครับตอนนี้มี Subscribe หรือว่าคนติดตามนะครับเนาะ31 ล้านแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่าเกมจะจัดเลยนะครับก็เลยแบบว่าขอคลิปนึงแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ก็เป็น FC มากๆนะครับเนาะสำหรับ cristiano โรนัลโดนะครับและเมื่อวานนะครับก็มีการโพสต์ถึงนะครับเนาะในการรับโล่นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีโล่เงินและโล่ทองต่อไปจะเป็นโล่เพชรนะครับเนาะที่จริงก็น่าจะได้โล่เพชรแล้วนะครับเนาะเพราะว่า 10 ล้านก็ได้โล่เพชรแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นคลิปของครอบครัวของโรนัลโดนะครับเนาะที่แบบว่ามีการนะครับเนาะฉลองโล่ทองกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเปิด YouTube แค่ 2 วันตอนนี้คนติดตามไปนะครับเนาะเรียกได้ว่า 31 ล้านแล้วนะครับเนาะน่าจะคร่าวๆนะครับ100 ล้านก็เป็นได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนติดตามนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าครอบครัวของเขานะครับเนาะก็ดีใจแล้วนะครับพี่แกก็คือแบบว่าจะเอาทุกวงการนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Instagram นะครับเนาะ Facebook นะครับหรือว่า X นะครับเนาะแอป X นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยกันนะครับสุดท้ายก็มารันวงการ YouTube นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะครับที่แบบว่ามีการเข้าดูนะครับเนาะถึง 20 คนนะครับเนาะไม่ใช่ 20 คนนะครับก็คือมีการเข้าดูถึง 20 ล้านคนนะครับเนาะสำหรับการเข้าดู YouTube นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่แกก็เรียกได้ว่าหนักจริงๆนะครับเนาะเอาทุกทางจริงๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับเนาะสำหรับพี่แกนะครับเรียกได้ว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นคำทั้งหมดนะครับจับ YouTube นะครับก็ได้เป็นเน็ตไอดอลนะครับเป็นคนดังไปเลยนะครับมีคนติดตามเยอะมากนะครับเนาะและจับ IG นะครับเนาะหรือว่าจับ Facebook นะครับก็เรียกได้ว่าคนติดตามเยอะมากๆนะครับเนาะแต่มารันวงการ YouTube แบบนี้นะครับ MrBeast นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีการสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ MrBeast นะครับคนที่แบบว่าดังที่สุดใน YouTube นะครับทุกคนในปัจจุบันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแต่ มาดูไทม์ไลน์การกดติดตามนะครับทุกคนวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกดติดตามที่แบบว่ากระหึ่มมากนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเนาะ cristiano โรนัลโดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะผู้ติดตามนะครับ31ล้าน6แสนนะครับเนาะก็ขึ้นทีละเป็นพันเลยนะครับเนาะคนติดตามทีละเป็นพันเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะส่วนมิสเตอร์บีนะครับเนาะคนติดตามอยู่ที่311ล้าน6แสนนะครับทุกคนแต่คนติดตามขึ้นทีละหลักร้อยเองนะครับเนาะ100 200อะไรประมาณนี้นะครับแต่ cristiano โรนัลโดนะครับเนาะขึ้นละแบบว่าทีละ 2,000 หรือว่า 1,100 เลยนะครับสำหรับคนติดตามนะครับเนาะแต่บางคนทำแทบตายนะครับเนาะได้แค่ 1,000 2,000 คนติดตามเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างช่องพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าทำมานะครับเนาะจะ3ปีแล้วนะครับทุกคนก็ผู้ติดตามไม่ถึงนะครับเนาะ500,000ด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่าไม่ถึงล้านด้วยซ้ำนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอยากมีผู้แบบว่า Subscribe หรือว่าอยากมีคนติดตามเยอะๆนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะส่วน ishowspeed นะครับสำหรับ ishowspeed นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่28 ล้านนะครับเนาะก็คือโรนัลโดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าข้าม ishowspeed ไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่แกมาแรงจริงนะครับและพี่คิดว่านะครับเนาะสำหรับมิสเตอร์บีนะครับเนาะน่าจะนำทันนะครับสำหรับโดนโดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากไปติดตามนะครับเนาะในส่วนของโดนโดนะครับก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับเนาะ urcristiano นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นช่องจริงนะครับเนาะแต่มีช่องปลอมเยอะมากๆนะครับจนไม่รู้ในปัจจุบันนะครับเนาะว่าช่องไหนเป็นช่องจริงช่องไหนเป็นช่องปลอมไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือมันเยอะจะจัดนะครับเนาะเยอะจนไม่รู้นะครับเนาะว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะครับเพราะว่าคนที่อยากลอกเลียนแบบหรือว่าอยากก๊อปนะครับเนาะก็ทำเร็วจริงๆนะครับเนาะส่วนที่แบบว่าช่องจริงๆนะครับเนาะทุกคนอาจจะหาดูได้ยากนิดนึงนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากติดตามจริงๆนะครับเนาะถ้าอยากติดตามจริงๆนะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีผู้ติดตามนะครับเนาะเรียกได้ว่า31กว่าล้านนะครับเนาะไม่แน่พี่โพสต์คลิปนี้ไปนะครับเนาะอาจจะเป็น32หรือ35ล้านไปก็ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะสำหรับเรื่องผู้ติดตามนะครับเอามาจากไหนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคืนเดียวหรือ2คืนเท่านั้นนะครับเนาะ cristiano โรนัลโดนะครับไปเอามาจากไหนนะครับเนาะ31ล้านนะครับเนาะไม่คิดว่าจะมีสถิติประมาณนี้นะครับเนาะ1วันนะครับเนาะได้ประมาณ20กว่าล้านนะครับเนาะ2วันได้31ล้านนะครับทุกคนพี่ไม่รู้นะครับว่า1สัปดาห์ต่อจากนี้นะครับเนาะจะมีผู้ติดตามเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะแต่วันนี้ที่เราเห็นนะครับเนาะหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ 31 ล้านนะครับเนาะที่แบบว่าเราดู real time ในตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะในตอนนี้นะครับใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูนะครับเนาะในส่วนของผู้ติดตามนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับพี่ไม่ได้โกหกนะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเนาะผู้ติดตามแกเยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเรื่องเตะฟุตบอลนะครับเนาะหรือว่าเรื่องฟุตบอลนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาเก่งอยู่แล้วนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับแต่ไม่คิดว่าพี่แกจะเอาทุกทางเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่แกเอาทุกทางจริงๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนายแบบนะครับโฆษณานะครับเนาะหรือว่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดจริงๆนะครับเนาะสำหรับการที่แบบว่าพี่แกทำนะครับเนาะทั้งๆที่พี่แกรวยอยู่แล้วนะครับแค่เงินซ้อมบานหรือว่าเงินต่างๆนะครับเนาะก็เยอะอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่พี่แกยังทำโรงแรมอีกครับเนาะรู้ว่ามีโรงแรมนะครับเนาะแล้วก็มีที่แบบว่าที่พักหรูเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโรนัลโดนะครับเนาะก็เป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่เป็นเน็ตไอดอลของพี่สมัยพี่ที่แบบว่าเตะบอลหนักๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็ยังติดตามอยู่เสมอนะครับเนาะในผลงานต่างๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดตามเกมนะครับเนาะอาจจะเป็นแบบนี้แทนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าติดตามเกมอยู่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะรอดูแล้วกันนะครับว่า1สัปดาห์จากนี้นะครับเนาะจะถึง100คนติดตามหรือเปล่าหนึ่งครับหรือว่า100ล้านคนติดตามหรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาแจกตั้งค่าให้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย